เอานะนี่ด้านหน้าของเรานี่เป็น สถูป ธัมเมกขสถูป เป็นสถูปที่เห็นธรรม ในหลังจากที่ พระองค์นั้นได้ เสด็จมา เสด็จมาแล้วก็พบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เจ้าคันธีสถูป แต่ว่าตรงนั้นก็จะไม่ยังไม่ได้แสดงธรรมเพราะว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ายังไม่พอใจยัง ยังไม่ฟังธรรมอ่ะ ก็เดินเดินมาอีกครับเดินมาหนึ่งกิโล ก็มาถึงนี้นะครับทีนี้ พระพุทธเจ้าก็แสดงแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ในเนื้อหาของธรรมจักรก็พูดสามสามประการประการที่หนึ่งคือ อัตตกิลมถานุโยค การทรมานร่างกาย อันนั้นไม่เรียกว่าพระองค์ทำมาทุกอย่างทรมานร่างกายอัด กั้นลมหายใจทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ อันที่สองคือ กามสุขัลลิกานุโยค การหมกมุ่นในกาม พุทธเจ้าก็อยู่คารวะตั้งยี่สิบเก้าปีก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้ ดังนั้นก็พระองค์ก็บอกว่าเนี่ยทางสองอย่างเนี่ยมันเป็น หนทางเลวหนทางที่ไม่สามารถที่จะบรรลุผลได้บรรลุผลได้ พระองค์ก็บอกว่าอย่าไป อย่าไปทำนะ ทางที่พระองค์ให้ทำคือมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมา แต่ว่า ตรงนี้เอาปัญญาขึ้นมาก่อน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปความดำริชอบความเห็นชอบนั้นเป็นตัวปัญญา พระพุทธเจ้าเอาปัญญาขึ้นมาก่อนนะครับ อ้าวนางจะถ่ายรูปดูบ้าง <laughs> เสร็จแล้วก็ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว อันนั้นเป็นตัว เป็นตัวศีลครับ ส่วนสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่เขาว่าเอียงไส้ลูกกัน <laughs> เอียงไส้ลูกกัน แล้วก็ <coughs> เมื่อ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เราก็จะไล่เป็นศีลสมาธิปัญญาแต่ตัวเนี้ยไล่ปัญญาปัญญาเป็นตัวตั้งเลยปัญญาตัวตั้ง แล้วก็ ถ้าคนไม่มีปัญญามันก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์นะครับ นั้นเราก็วันนี้เราก็ครบบริบูรณ์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เราได้สมปรารถนาทุกท่านที่ได้มา ตั้งใจจากเมืองไทยเมืองพุทธมาได้มาตามรอยบาทของพระศาสดา มาระลึกถึงพุทธองค์ที่พระองค์บอกว่า กุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคตให้เดินทางมายังสถานที่สี่ตำบล คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมและสถานที่เสด็จดับขันธ์บรรลุปรินิพพาน มาบูชาด้วยจิตอันเลื่อมใสส่วนจากนั้นหลังจากตายไปก็จะไปสู่ สุคติโลกสวรรค์อันนี้พระเจ้าตรัสไว้ใน มหาปรินิพพานสูตรในเล่มที่สิบนะครับท่านก็ไปอ่านดูได้ นั่นเราก็เป็นเทวดาเทพบุตรเทวดาทุกท่าน แล้วก็วันนี้ก็เป็น Happy New Year ปกติเมืองไทยก็ต้องใส่บาตรนะใส่บาตรทำบุญก็เราก็ทำหน้าที่มาแล้วก็วันนี้เราก็ถือว่า ครบบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็ ยังมาเจอเออไม่ใช่มาพบ <laughs> ปีใหม่ ในสถานที่สมบูรณ์อีกต่างหากนะแล้วดูหน้าตาเรายังสมบูรณ์ <laughs> หน้าตายังสมบูรณ์อีก ไม่ธรรมดาฉะนั้นก็ถือว่าเราก็โชคดีนะครับโชคดีแล้วก็ จะได้นำพาศรัทธาญาติโยมส่วนหลวงปู่ท่านลมมันเย็น <laughs> กลับไปแล้ว แล้วก็เราจะได้ สวดมนต์นะได้บูชาสักการะห้องน้ำทางโน้นนะถ้าใครไม่ไหวก็ ตรงตรงเขียวๆเนี่ย